การนิเทศติดตามภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สน.กัญจนามีสิริศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้นิเทศติดตามการจัดการเรียน การสอนและการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้เยี่ยมชั้นเรียนของครูผู้สอน ด้านการบริหารจัดการและความปลอดภัย ความปลอดภัยมีการวางแผนล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เช่นแผนเผชิญเหตุ สุขภาพอนามัย โรงเรียนได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสุขภาพนักเรียน คัดกรองนักเรียน ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดและโรคติดต่อโรคที่มากับภัยหนาว และปลูกฝังสุขนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียนมีการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียน เช่นด้านอาคารเรียนอาคารประกอบบริเวณสถานศึกษาสภาพแวดล้อมเครื่องมือเครื่องใช้และอุปกรณ์ต่างๆ การเดินทางไปกลับการพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่ได้วางแผนบริหารจัดการเป็นอย่างดีการนำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ด้านห้องเรียนคุณภาพ ด้านกายภาพในห้องเรียน จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเป็นระเบียบ ห้องเรียนสะอาดสวยงามปลอดภัย ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้และเตรียมพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านนักเรียนนักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยนักเรียนมีอุปกรณ์การเรียนเพียงพอ ด้านสื่อการเรียนรู้มีการจัดทำจัดหาและมีสื่อการเรียนรู้ในชั้นเรียน